เรียบร้อยครับพี่น้อง ดังแล้วดังแล้วเข้าห้องเข้าห้อง มาหนักแล้ว โอ้เข้าไปเข้าไปเข้าไป นี่โอ้อยู่ก่อนหมู่เลย ผู้ใดกันเยอะเออ นี่ครับพี่น้องโอ้ย มาจอบอยู่นี่เป็นชั่วโมงแล้ว ฮะ บ่มันหลายโพดนะมันสกัดจะบ่อยู่แล้ว เออ
เล่ยังนอนเล่นเกมอยู่ตักกับ
เออ หัวดังแล้ว นะเอาแท้ครับพี่น้องมือนี่เอาแท้ เออดังตุ้มแล้วเสียงมันลงแล้วมันสกัดบ่อยู่ลูกดึงแล้วแต่ว่ากับเฮาอยู่เขตเฮาก็ถือว่า ใกล้อยู่เอ้ยมันอยู่ไกลอยู่
ผมว่าก็ใกล้อยู่ได้จนจนได้ยินเสียงเลยผมว่า
บ่ปกติคันคันอิหร่านบ่ยิงมามันบ่เป็นแบบนี้ แค่ว่าจะลบแค่ฮูตีเนี่ยคือว่าเฮาสบายเลยล่ะ เออคือบ่เอารถมาทำเฮาไปใส่ลูกให้เขาเนี่ยก็ใคร
นี่เนาะใส่ใส่ลูกไว้อยู่ได้ผมมา
พูดอ่ะพูดเราได้ยินเสียงบ่ตึมๆอยู่ข้างหลังเฮาน่ะ
ลูกสกัดเม่นยัดกระบี่
พูดอ่ะสามสิบสี่สิบโลเสียงดังอ่ะ
นั่นนั่นนั่นดังอีกแล้ว
ตึงตึงอยู่ นั่น หัวหัวดังแล้วทางพุ่น หัวทางพุ่นดังแล้ว เบิ่งกับพี่น้องรถกับบ่มีแลนนะครับบัดเนี่ย เงียบกริบละ
นี่คือผู้ออกมาเบิ่งไอ้
คือว่าเฝ้าไว้พี่น้องเพิ่นบอกให้
สังเกตการณ์ครับผม
หัวเพิ่นให้ได้ดังเพิ่นบอกให้มาเฝ้านี่ครับห้องเก็บของประมาณสิบเมตรครับพี่น้อง ไอ้บ่ถึงสิบเมตรดอกถ้าแล่นเขานั่นเสียงมาแล้วเห็นบ่ ตึมๆแล้วครับพี่น้องเสียงเริ่มมาแล้ว
ไปทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อแรงงานไทยเฮา
โอ้เมื่อกี้ยิงครับอีหลี ไปไปไปเข้าไปเข้าไป
คุณแม่
อืม อาเทียมมันลอยลงมานี่เห็นไหนดิ คนเสียงเริ่มดังแล้ว เสียงเริ่มดังแห้งแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ มองเขาครับพี่น้องบ่ไก่ คือว่าเตรียมไว้ครับพี่น้องห้องหลบภัย นี่
ไอ้ก็รอเนาะ
เอาหมูหมูมาใส่นี่
ผมว่ามากินแต่ตอนเที่ยงแล้ว
เอามากินตอนเที่ยงมาเฝ้ากันอยู่นี่
เอ้า
คือว่าเพิ่นเห็นมานั่งเฝ้าอยู่นี่พี่น้องเนี่ยมันเฝ้าอยู่รอห้องนี่ครับห้องหลบภัยโอ้เสียงนี่คือดังใกล้แท้เสียงเนี่ย คือดังอยู่ใกล้แท้ นี่ครับ เข้าไปเข้าไป บ่อยู่หันมันลงอยู่หันมันลงอยู่
เป็นแต่ไปยุ่งอะไรมันนานกว่าดิ
แต่ว่าอยู่หันแน่นหนากว่าอยู่นี่
เราบอกแล้วว่าอยู่หันดีกว่าอยู่นี่
เออมันดีกว่าอยู่นี่เพราะว่ามันมีสองชั้น
ว่าอยู่
ไปพุ่นก็ได้ถ้าไปพุ่นสิบ่ฮ้อนนะ
ไปไปไป
เพราะว่าซ้ำหัวกันได้ดังไปพุ่นก็ดีคือกัน
ไปไปไป
ไปห้องไม่น่ะ
ไปไป เล่นไปเล่นไป
บ่อยู่ไสฮ้อน
ไป
มาเบิ่งเขามาเบิ่งอยู่นี่อยู่พุ่นเย็นกว่านี้
บ่อยู่พุ่นมันหนักกว่าตัวนี้นะเรื่องของเรื่องมัน
มันห้องกว้างมันเย็นกว่าอยู่นี่เด้อยู่พุ่นน่ะ
ไปไป
ห้องอะไรบอกว่าห้องแกยัง
ห้องใต้ดินมันเย็นกว่านี้เด้ห้องใต้ดินน่ะ
เล่นเล่นเล่น
ฮะบ่ผู้ใดสิอยู่นี่ก็อยู่เขาบ่ได้แย่กัน
บ่นี่นี่มันเป็นตัวไหนมันหนากว่านี่
ฮะ นี่นี่ลัดไปนี่เลยนี่ลัดไปนี่เลย
แล้วแต่ไผ
เดี๋ยวแต่ความมักผู้ใดมันลัดลัดไปเลยไป
แต่ว่าไฟจะไปพุ่นแหละ
แต่ว่าอย่าประมาท
เพราะว่ามันหนาดีอยู่
เออ บ่มันหนาดีแล้วกับมันอยู่ในจุด จุดที่ว่ามันจะ มันจะสบายกว่าอยู่นี่นะตัวนี้มันโล่งโพด มันไม่มีไอ้นี่มันเป็นห้องโล่งๆอยู่กลางแจ้งเนาะ เอออยู่พี่ดีกว่า โอ้เอากันครับพี่น้องมือเนี่ยอิหร่านยิงมาครับ แรงงานไทยเขาพอดีกำลังจะอาบน้ำ กินข้าวช่วงหัวค่ำ <laughs> พูดเสียงตุ้มๆอยู่ครับพี่น้องแต่ว่ามันก็ห่างพวกผมอยู่ประมาณสามสิบโลอยู่ ในความคิดดอกครับพี่น้องแต่ว่ากับความเป็นจริงกับบ่ฮู้ เพราะว่าเพิ่นแจ้งเตือนให้มาเฝ้าครับพี่น้องมาเฝ้าในหลุมหลบภัย ว่าวังหันยิงกันครับอีหลีครับพี่น้อง เป็นลูกสกัดนะครับที่บ้าวน้อยไทยเบิ้งครับ เขตอื่นอาจจะหนักกว่านี้นะ แต่ว่าเขตผมนี่ก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้องแต่ว่า เที่ยวก้อนจะหนักกว่านี้อยู่ นี่ครับ ฮะ ไทยทอดนี่ยัง ลง YouTube ไหม ผู้ใดว่า
นี่คือข้างกูสร้างอยู่ตัวมันเนาะ
ผู้ใดว่าบ่อยลง YouTube
איפה שלטה? איפה שלטה?
เช็คเช็คเช็ค ข้างล่าง เล็กเล็กเล็ก
ตัวนี้มันบ่หนาวเว้ย
เย็นดีเนี่ย
ตัวตัวนี้มันเย็นดีอยู่นี่ตาเล็ก
เดี๋ยวไป
เย็นดี
เย็น
ต้องมาถามมาเยอะว่าจะสมมติเมื่อว่ายังขาดเลย
เปิดเปิดไฟไว้พร้อมครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวนี้แน่นหนากว่าเพราะว่าเป็นสั้นใต้ดินนะครับตัวนี้ เปิดไฟไว้ให้อย่างดี โล่งมันจะโล่งกว่านะอากาศโล่งกว่ากันครับพี่น้อง แน่นหนาขึ้นครับพี่น้องไม่ต้องห่วงเพราะว่า มันเป็นสองสั้นครับพี่น้องครับโครงสร้างเพิ่นอย่างดีแล้วก็สามารถบรรจุคนได้หลายพร้อมมันจะโล่งกว่ากัน อากาศจะบ่ร้อนครับอยู่นี่ครับ เมื่อกี้ยิงมาชุดเมื่อกี้ถือว่าหนักเติบอยู่เนาะ ยิงหลายเติบเลยชุดเมื่อกี้เนี่ย ไปถ่ายทั้งคู่ละถ้ามันดังเขาก็ลง เพื่อความปลอดภัยคือบ่หนีไกลจากหลุมหลบภัยครับพี่น้องมื้อนี้ ไม่หนีไกลจากหลุมหลบภัยนะครับ
ของไฟเปิดไว้
เออพุ่น
แต่มาก็ป่าเขา
ทางนี้จะโล่งกว่า ทางนี้จะโล่งกว่าครับพี่น้อง ครับ จะเบิ่งแล้วจะเบิ่งแล้วจะปลอดภัยกว่ามังหันนะ เพราะอย่างไรก็มีหลายสั้นบ่ รองรับ
ไม่
หนาพร้อม
มันลงมาข้างล่างก็แล้วกันนะ
เออมันบ่ฮอดข้างล่างง่ายนะ
จะอยู่หันนะสั้นเดียวทอด
ว่าอยู่หันมันสั้นเดียวถ้าเกิดว่ามันถือถือเลี้ยงกระแทกอะไรมันก็เอาบ่อยู่นะ แต่ตัวนี้มันนี่ครับพี่น้องเบิ่งแล้วมันปลอดภัยกว่านะครับ เนี่ยมันเป็นหลังช็อปพี่น้อง บางอย่างเน้นหนาเฮือนนะครับพี่น้อง จะเป็นสองสั้น อย่างหน่อยๆก็บ่บ่ฮอดง่ายนะครับบ่ทะลุง่ายครับ เตรียมตัวพี่น้องอยู่บ่ไกลหลุมหลบภัยครับ ก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง ดังแล้วดังแล้วเข้าห้องเข้าห้อง มาหนักแล้ว โอ้เข้าไปเข้าไปเข้าไป นี่โอ้อยู่ก่อนหมู่เลย ผู้ใดกันเยอะเออ นี่ครับพี่น้องโอ้ย มาจอบอยู่นี่เป็นชั่วโมงแล้ว ฮะ บ่มันหลายโพดนะมันสกัดจะบ่อยู่แล้ว
กัดอยู่แล้ว
เออ
เล่ยังนอนเล่นเกมอยู่ตักกับแป
เออ หัวดังแล้ว เออเอาแท้ครับพี่น้องมือนี่เอาแท้ ยังดีอยู่มาอยู่นี่มันคนแบ่งอะไรจะไปปิดประตูเด้อถ้าหมูมันแล่นมาน้ำเนี่ย เออ
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
ลงแล้วลงแล้ว
บักไงนี่
โอ้ยมึง
บ่ไทยบ่ไทย
โอ้
เห็นอยู่ นี่อยู่ใกล้นี่ลงนี่ครับพี่น้อง หลายแล้วนี่ใกล้ๆเลยกันว่าบ่ดังหรอกมันเข้ามาในเขตเขาแล้วว่าเลยดัง เออมันเข้าเขตอันตรายที่ว่ายิงที่แรกเดี๋ยวเขาเบิ่งที่แรกนั่น มันมันได้เข้าเขตเขานะ ว่าเลยบ่ดังนี่ครับพี่น้องแรงงานไทยเขานะครับมื้อเนี่ย เที่ยวเข้าเที่ยวออกอย่างนี้นะครับมื้อนี้บ่ได้นอนหรอกเบิ่งแล้ว ตั้งแต่สองทุ่มกว่าพี่น้องมื้อเนี่ย สองทุ่มกว่าแล้วครับเตือนกันนี่ครับ ก็คือว่าอยู่บ่ห่างจาก บ่ห่างจากหลุมหลบภัยนะครับพี่น้อง วะ
แม่นเบิดแล้ว
วะเตือนวะเตือนก็อยาก เลียนมาแล้วเลียนว่าดังว่าอยู่ใกล้นี่ ก็ถ่ายบ่ได้พี่น้องเพิ่นบ่ให้ถ่ายลงนะครับผมก็เลยบ่ถ่าย มันเห็นอยู่ครับลูกสกัดอยู่ใกล้นี่ล่ะแล้วเห็นแสงไฟแสงหยังอยู่ เบิ่งเอารถครับพี่น้องฝนดาวตกบ้านเฮา หรือว่าจุดบั้งไฟยามมื้อคืนนะครับพี่น้อง แสงแลนยดยาดยดยาดนะครับเพิ่นบ่ให้ถ่ายนะเพิ่นบังคับไว้ นี่ครับฟังแต่เสียงเอาครับพี่น้องเบิ่งแต่บรรยากาศนำกันครับ แรงงานไทยเฮามื้อนี้อิสราเอ เออิหร่านอิสรานั่นอิหร่านกับอิสราเอลครับพี่น้อง
บ่ลงทางเข้าแต่ว่า
ยิงกันใกล้รัศมีเด้วอก็เลยเตือน
บ่มันอยู่ฐานยิงเด้
เออเพราะว่าฐานฐานยิงเขาอยู่นี่ก็สกัดซอยว่าหันก็เห็นนะพี่น้องแต่ว่า ผมบ่ได้ถ่ายนะครับบ่ได้ถ่ายตรงที่ว่าลูกสกัดมันแล่นขึ้นไปหรือว่าตอนที่ว่าเพิ่นสกัดได้นะครับ เพราะว่าอิสราเอลเพิ่นบ่ให้ถ่ายลง นะครับเดี๋ยวเพิ่นจะผิดกฎหมายเพิ่นครับพี่น้องก็ถ่ายเบิ่งแต่บรรยากาศแรงงานไทยเฮานี่ล่ะ ที่ว่าแรงงานไทยเฮาที่ว่าเพิ่นมานี่นะครับพี่น้อง มารออยู่หลุมหลบภัยครับพี่น้องทางหนึงก็จะอยู่พุ่นครับทางหนึง ช่วงแรกๆผมก็จะได้ตัดออกนะครับจะให้พี่น้องเบิ่งแต่บรรยากาศที่ว่ามารอ รอหลุมหลบภัยนะครับไปถ่ายลูกสกัดถ่ายหยังบ่ได้ครับพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นจะว่าให้นะครับนี่ครับอีกพวกนึงก็จะนั่งอยู่พุ่นครับพี่น้องข้างหน้าพุ่นก็มีหลายคน แรงงานไทยเฮาสามสิบกว่าคนครับพี่น้องครับเดี๋ยวรอชมกันไปเรื่อยครับพี่น้องบรรยากาศ ก็สิประมาณนี้แหละครับแต่ว่าภาพบางภาพก็ต้องช่วงที่เรียนหรือว่าจังใดก็กล้องอาจจะ กล้องอาจจะแบบว่า บ่ชัดหรือว่าหมุนหน้าหมุนหลังนะครับพี่น้องอาจจะไล่จังหน่อยครับ นี่ครับรอชมบรรยากาศน้ำกันพี่น้องมื้อนี้ว่าจะจบตอนใดนะครับพี่น้อง นี่ครับ รอบสามครับพี่น้องรอบสามมื้อนี้ เลียนเบาเอเลียน หลายคักบุญบั้งไฟ ปานเอาบุญบั้งไฟวันนี้ ครับพุ่นตุ้มตับตุ้มตับอยู่พี่น้องมันจะอยู่ทาง โอ้อยู่ทางใต้พุ่นหลายเนาะ ป้าเสียงไหม เสียงดังตุ้มตุ้มเลยวะ เอ้า
กระเป๋าฝากกระเป๋าเปิดมาเลย
คือไว้เดี๋ยวไม่ได้ห้อยกระเป๋าวะทางเนี่ย โอ้นอนกำลังหลับๆเนาะว่าดังสุดพุ่นแล้วสสิตื่นได้คน บ่มีตัวรอบสี่ ฮะ
สี่ปืนย่ำเย็น มือนี่ย่ำเย็น
รอบยำเว้นนี่สิได้อยู่บ่เนี่ยเฮา
ข้าปากกีดีเนอะ
ฮะ
น้ำนี่
จะได้หลับได้นอนบ่เฮาเนี่ยบ่เนี่ย
มานอนนะครับเมื่อนี้
ยำเว้นก็สิได้นอนบ่เนี่ยดังแบบนี้ ตื่นหรือยัง โอ้ยวัน
พุ่งหน้าต่างเลยเมื่อกี้
โอ้โดดหน้าต่างก็มี หลับโอ้ไว้ ไว้ก็หมู
เอ้ย
เกือบกับบ่ใส่วะ เกือบกับบ่ได้ ของมึงใกล้นะครับมื้อนี้ของมึงใกล้ก่อน อืมปะโต ว่าแตงโมไปกินพร้อมมาทาน รอกินแตงโม รอบสามพี่น้องบรรยากาศรอบสาม มื้อนี้ ไม่ได้ไม่ได้หลับได้นอนกันหรอก เบิ่งแล้ว นั่งนั่งนั่ง ปลอดภัยไว้ก่อน เข้าห้องหลบภัยคือเอานะครับ
โอ้มาเอามีใจกลัวว่ะ
แล้ว แล้วทางนี้ไกลกว่าป่ะ
อืมเปิดประตูมาผีมาผีเลย
โอ้ เล่นดูแลอย่างหิวข้าวบ่ก็ได้ปั้นข้าวเล่น
ข้อยกำลังกินข้าวอยู่
หูเมียบ่นอนบ่เลยบ่เลยบ่มื้อนี้
ข้อยข้อยตื่นแล้วข้อยนอนหน่อยนึงข้อยตื่นตื่นมาเลย
ป้ายันยันว่ายันจนเหียเปียกหมดเลย
บริยานมันเมื่อย
บ่มันไม่เรียนว่ะ เปียกหมดยอด
ก็ย่านอยู่ว่าแล้วว่าบ่ย่านก็ได้แค่นั้นระเบิดเนาะ
เออ เออ
เออบ่เสีย
ว่ายันนี่ลองมึงเนี้ยเลย
ตุ้ยมีแล้ว
โอ้กำลังขี่
กำลังนอนก็บ่ได้นอนดีดอก มื้อนี้มีรอบสี่รอบห้าอีกว่ามื้อน่ะ
โอ้ยพี่ ดึงขาพี่โจลุกลุกเลยพี่โจ
อืม อืม มาเบิดนี่แหละ อืม นั่น ครับพี่น้อง บรรยากาศ
ก็เลยมันว่า มันลงพื้นหลายได้ลูกกันแน่ลงพื้นเลย
ลูกสกัดมันนะไหลลงพื้นนะ
เอาว่าตำรวจเลยเหรอเนี่ย
พ่อเครื่องบินสวนมาก
ที่มันย่อยลงนั่นเป็นลูกสกัดเนี่ยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้าไป อยู่ก่อนเขาอยู่ก่อนจะเฝ้าไป อยู่สักก่อน รอเบิ่งสถานการณ์สักก่อน เรียนทิศเรียน เรียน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 ขึ้นเอา มันแกล้งกับตัวเนี้ย รอบที่สี่มันสกัดอยู่นี่แล้วไปห้องหลังห้องลงไป
โอ้สกัดอยู่นี่นี่
มันสกัดอยู่ใกล้เนี่ย โอ้คืออยู่ใกล้กันแค่ สกัดอยู่ใกล้ตัวเนี้ยเลียนเลียน รอบที่สี่พี่น้องโอ้รอบนี้ใส่เกือบมัดสายอย่างดี
เตรียมตัวเรียนเลย
เตรียมตัวใส่เกือบนอนบ่
โมลา
บ่วันใส่เกือบนอน เออ
ดังแล้ว
รอบก่อนเกือบบ่ได้พี่น้องเรียน เอ้ยหยังล่ะว่าอ้วนน่ะ ว่าหยังบ่หยังกันน่ะ โอ้เรียบร้อย
เรียนจนตาโปนไปแล้ว
มาอยู่สมาชิกในห้องไปไสวะ มีนี่ผู้หนึ่งพี่น้องมาบ่ทัน
ไม่จำลองไปเลย
ฮะ นี่จำลองข้างนอกคน เฮ้ยมีพัดลมอยู่เนี่ย
ผมมี
เปิดอันนี้ก็ได้นะเปิดเงี่ยมหน้าต่างนี่ออกจังหน่อยก็ได้บ่ เงี่ยมตั้นให้มันมีนี่สิ
ถ้าเกิดลูกสกัดมันเบิดนี่เฮ็ดจังไดวะนี่
ว่าลูกสกัดเบิดก็อยากบอกอยู่แล้วพี่น้องเฮา รัฐบาลไทยก็สิมารับง่ายบ่แล้ว เอ้อคันลูกสกัดเบิดรัฐบาลไทยก็สิมารับง่ายบ่แล้วซั่นน่ะ เบิดแล้วบ่ไป
ไงไม่ขึ้นเลยนะ
ฮะ ในบ่อีสานมาสัมภาษณ์ดูเนี่ย
สัมภาษณ์กันได้เมื่อยไป
มีพันนี้อีกแล้ว รอบที่สี่
นอนก็บ่ได้นอน
นอนก็บ่ได้นอนรอบที่สี่แล้ว
แต่เมื่อวานตีสาม
เมื่อวานเริ่มตั้งแต่เมื่อวานที่สามบ่ได้นอนเลย
แม่มื้อนี้ตีสี่เลยนี่
เออมื้อนี้จะตีสี่ มันยี่สิบสี่ชั่วโมงเดือนแสดงว่ายี่สิบห้าชั่วโมงแล้ว
แม่น
ตายพี่น้องแรงงานไทยเฮามื้อนี้ รอบรอบที่ห้ากันนับตั้งเมื่อวานเนาะ
แม่นเปิดร้านก็บ่ได้เปิด
เออรอบห้า เออ โอ้ตาย ตาย มันก็พี่น้อง
ไอ้ได้เนาะเสียเนาะ
คือว่าปลอดภัยแล้วก็ออกพี่น้อง
เก่า
ปลอดภัยแล้วก็ออกเอ้าบาบอยเป็นยังไง
กาแฟเอากาแฟ
จะกินกาแฟ ห้ามนอน เนี่ยพี่น้อง ห้องหลบภัยเฮาอยู่นี่
ป้าของห้องแน่นจักหน่อยก็ได้ดอก
รอบรอบที่หา
ไปเบื่อเลย
ปลาหมูนี่กับห้องเลยบ่ ปลาหมูคนหลายบ้านเพิ่นนอนอยู่นี่เลย เพิ่นว่าหัวเขาหัวน้ำมานอนนี่ลำดังบ่ได้เข้ารถบ่พอสองนาทีเพิ่นว่า
เราเราบ่ได้เมื่อย
เออบ่ได้เมื่อยเรียนคือเรานั่นล่ะสบายบ่ได้เมื่อยเรียนเนี่ยพี่น้องห้องห้องหลบภัยเฮาอยู่นี่ห้องนึงแต่ก็มีหม่องพักอยู่ข้างๆนี่ก็คือนั่งโซเมื่อยถ่ายหั่นครับพี่น้อง นี่ปลาหมูคนหลายบ้านนี่บ่เข้าห้องเลย กินข้าวห่อข้าวห่อน้ำมานอนถ่ายรอนี่เลยเพิ่นว่า แม่นบ่ปะ
หมองได้ปลอดภัยอยู่หม้องนั้นก่อน
เออ เออหม่องใดปลอดภัยอยู่หม่องหันก่อน อยากบอกอยู่เพิ่นว่า
อันตรายครับ
อันตรายเพิ่นว่า อยู่แบบปลอดภัยนี่ครับมันก็คือว่าหวอดังปั๊บก็เข้าปั๊บหล่นเนาะ
ปานใน
มันอยู่ใกล้นะครับบ่ต้องเรียน
เสียมใส่แว่นตา
แต่พวกผมนี่เรียนใช้เวลาเรียนมานาทีกว่าๆพี่น้องเกือบสองนาทีเนี่ยครับ แรงงานไทยเฮาก็สู้ๆครับพี่น้องสำหรับคืนนี้ โดนไป
แม่สีเขียวพุ่นน่ะเห็นบ่
โดนไปสี่รอบครับพี่น้องสำหรับคืนนี้โดนไปสี่รอบบ่ได้หลับได้นอนกันแหละครับ
ลุงอรุ่นของ
แต่
พญาสิงโตที่เปิดฉากครับ
หัวหน้า หัวหน้าเพิ่นก็แกล้งมาอยู่ว่ามันจะบ่จบง่ายนะครับมันน่าจะหลายมือ
ลุงอรุ่น
หลายมือหรืออาจจะยืดเยื้อเป็นอาทิตย์ก็ได้นะครับพี่น้องแรงงานไทยเฮากับ
พญาสิงโตที่เปิดฉากครับ
ปลอดภัยไว้ก่อนก็ยังปลาหมูว่านะครับพี่น้องเอาแบบปลอดภัยไว้ก่อนมันเลยปลอดภัยเฮาอยู่หมู่หันละช่วงนี้นะครับ บรรยากาศก็สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ
เครื่องบิน
ขออนุญาตไป ขออนุญาตไปล้างหน้าล้างตาก่อนครับพี่น้องแปรงฟันกัน
เครื่องบินนี่แหละ
สี่รอบนะครับมื้อนี้ครับ ครับ
เขาเปิดไฟแล้ว
แรงงานไทยเฮาสู้ๆครับพี่น้องครับ
วิธีเขาบอก
ปลอดภัยไว้ก่อนครับผมเตรียมตัวให้พร้อมนะครับทุกคนครับผม ครับคลิปหน้าพบกันไหมครับพี่วิ่งน้องครับ
อยู่หัว